ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายข้าชีวรกระถิ่นข้าชีวรกระถิ่นพร้อมด้วยบริวารนี้พร้อมด้วยบริวารนี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จนรับจงรับ ิข้าจทีวอนกระถิ่นพร้อมด้วยบริวารนี้พร้อมด้วยบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายทำหับแล้วทำหับแล้วชมกลางกระถิ่นชมกลางกระถิ่นด้วยผ้าผืนนี้ด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อรับผลนิพพานเพื่อรับผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าท 夜叉将。<Yes. S 2> yes.